ว้าย มันอักษรจีนไหลไหมล่ะอุ้ยเฮ้ยสอนฟรีไหม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความชอบส่วนตัวในการเสี่ยงโชค ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยนะจ๊ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกมมาจองเวเด้อมาจองเว1นะช่วงนี้ค่อนข้างหินมากสำหรับมาจองเวนะไม่ค่อยแจกถ้าแจกก็บอกว่านิดๆหน่อยๆมัน พูดยากเนาะมันเป็นอะไรที่บอกว่าโอ้ทำร้ายจิตใจฉันมาดูดีกว่าว่าวันนี้ทุนที่มีมาก็511 บาทเราจะเล่นโดยการ auto นะจ๊ะกด auto 80 ครั้ง bet 10 บาทเด้อมาลุ้นดูว่ายังจะหินเหมือนเดิมไหม ช่วงนี้เกมไหนก็หินนะไปเล่นสาวทำก็ไม่ค่อยแจกเลยอะทำไมวะมันเป็นอย่างไรนะเกมตอนนี้ ใครเล่นแล้วได้บ้างนะช่วงนี้เล่นเกมอะไรบอกเจ๊สวยหน่อยนะ ช่วงนี้รู้สึกว่าแบบ ดืดมากแต่ละเกมแจกก็นิดนิดหน่อยหน่อยแต่จะบอกว่าที่เล่นมาเจ๊สวยเอากำไรที่ได้มาเล่นนะจ๊ะ ทุนก็คือถอนคืนหมดแล้วที่เล่นอยู่ก็คือหมุนเวียนไปนี่ก็คือกำไรเด้อ เพื่อนๆที่เพิ่งหัดเล่นใหม่ๆนะก็อยากให้เล่นกันแบบว่า play safe นะจ๊ะโดยการที่เล่นแล้วถ้าได้ก็ถอนทุนคืนก่อนให้คงเหลือแต่กำไรเอาไว้เล่นนะจ๊ะ นึกว่าจะเอา ไหลลงไหมล่ะโอ้โหตัวบนไหลมาฟาดนี่มาแล้วเข้าตัวหัววันจ้า ฟรีเกมจะบอก scatter เข้าไม่ใช่ฟรีเกมเข้านะจ๊ะโอ้ยลุ้นเลยลุ้นเลย หากินกับฟรีเกมนี่แหละจ้ะ มันเป็นอะไรที่เราสามารถพลิกเราได้เลยมาไหลยาวๆสวยงามโอ้โหเสียดายไว้แถวสอง รางวัลก้อนโตมาแล้วจ้า รอบแรกมา รอบแรกก็เลิศเลย384 บาทเด้อเมกะเด้อ ว้าย มันอักษรจีนไหลไหมล่ะอุ้ยเฮ้ยสอนฟรีไหมสอน ไม่มีนึกว่าจะได้ฟรีสอนฟรีไม่มีจ้ะ ช่วงนี้ฟรีเกมเข้ายากมากพูดเลยเข้าก็ไม่ค่อยแจก ใครรู้สึกเหมือนเจ๊สวยบ้าง บอกกันได้นะ วายลงไหลไปอุ้ยสวย76 บาทยาวๆ เอาไหลจ้าวายลงสองตัวฟ้าบไหลต่อสิจะรออะไร ปึ๊บ อ่ะดูก็ไม่ได้สี่เหลี่ยมอยากได้สี่เหลี่ยมแถวแรกนะถ้าได้นี่ไหลต่ออีกไม่ได้ไง <laughs> โอ้ ไว้อู้ทำงานไหมเอ้ยทำงานไปจ้า รอบสุดท้ายไม่ได้นะโอ้โหเป็นฟรีเกมที่เลิศอยู่เด้อ892 บาท เป็นฟรีเกมที่เห็นแล้วก็ชื่นใจนะจ๊ะอยากจะจุ๊บขอจุ๊บทีนึงสำหรับฟรีเกมรอบนี้นะมาลุ้นดูว่าที่เหลือของเราจะได้อยู่ไหมนะจะแจกให้อยู่หรือเปล่าหรือว่าจะดูดก็ไม่รู้ <laughs> พอแจกเร็วนะเนี่ยพูดเลย ช่วงนี้ไว้ใจอะไรไม่ได้เลย เพื่อนๆเล่นเกมไหนแล้วได้บอกหน่อยดิจะไปตาม มาเงียบเลยจ้ะ
东园一点红。
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนมากเปลี่ยนแปลงมากเดี๋ยวหนาวไม่ได้เดี๋ยวหนาวสิหนาวแล้วใช่ไหมแล้วก็ลมจะบอกว่าเจ๊สวยแพ้อากาศจ้ะโอ้โหตื่นเช้ามานี่น้ำมูกไหลบอกว่าโอ้เป็นทางเลยเจออากาศแบบนี้ฝุ่นก็แพ้อากาศหนาวก็แพ้มันอย่างไรวะในร่างกายเอ๊ะหรือว่าต้องการคนดูแล <laughs> ใครสนใจมาดูแลเจ๊สวยได้นะจ๊ะ <laughs> ติดต่อได้เลยจ้ะ <laughs> พูดกันไปนะ เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม อีกตัว แม่งเอ้ยลมเสียไม่หยุด เฮ้ยถอนหายใจไป <laughs> เล่นแล้วมีอารมณ์ร่วมสุดๆเป็นคนเล่นอะไรเราก็อินมากใครเป็นบ้าง <laughs> ใครเป็นบ้างเล่นเราก็อินเหมือนอีเจ หรือเดี๋ยวบอกนิดนึงว่าใครอยากได้สูตรสแกนสล็อตยังมีแจกนะจ๊ะ กติกากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แคปหน้าจอและ add ไลน์มานะจ๊ะแล้วก็บอกเลยว่าขอสูตรสแกนสล็อตนะยังมีแจกกันอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะสูตรสแกนยังขอกันได้ตลอดเลย หรือว่าใครมีปัญหาอะไรอยากให้ช่วยหรืออยากแนะนำอะไร add ไลน์เข้ามาคุยกันได้จ้ะเพราะว่าบางทีถ้าคอมเมนต์ใต้คลิปบางทีเจ๊สวยไม่เห็นน่ะหรือว่าแบบ หรือว่าอยากคอมเมนต์ไว้ก็ได้ถ้าเห็นเดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้นะ เพราะว่าช่วงนี้จะบอกว่างานค่อนข้างจะยุ่งถ้ากลัวถ้าเพื่อนมาคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วมันจะ พลาดการตอบไปอ่ะพลาดเราอาจจะพลาดเราอาจจะลืมดูอันนี้ก็กลัวว่าจะไม่ได้ให้คำตอบเพื่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าเจ๊หยิ่งไม่ได้หยิ่งนะจ๊ะ โอ้รุมๆดอนๆอยู่ที่ 1,300มาเหลือ37 ครั้งของเราโอ้วายลงแถว2ไหลจ้าอักษรแดงงามงาม เอ้ย ชึบ แจกทีละนิดละหน่อยนะ เวลาคอมโบก็แจกตัวไม่ค่อย ตัวแจกตัวน้อยอ่ะ ไหลอุ้ย แล้วพักนี้ที่เจ๊สวยเจอบ่อยคือวายลงแถวสองแล้วไม่ไหลต่อให้มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหโคตรหงุดหงิดอ่ะ อึบเอ้ย1 บาท เบ็ด10 บาทแจกบาทหนึ่ง ช่วงนี้ถ้าสถานการณ์ไม่ดีนะแนะนำให้เพื่อนๆได้แล้วก็หยุดนะไม่ต้องเอาเยอะหรอกเอากำไรเท่าตัวก็พอใจแล้วจริงไหมได้วันละนิดวันละหน่อยสะสมไปนะจ๊ะก้อนโตเด้อเก็บไปละนิดเก็บไปละหน่อยเก็บไปทีละนิดละหน่อย เอ้ยค่ะค่ะเลยไปละ ไปเร็วแท้ หยุดเบรกให้ก็ไม่ได้ วาย เห็นไหมแถวสามเดี๋ยวนี้วายลงแถวสองแถวสามไม่ค่อยคอมโบให้เลยอ่ะ วายลงอุ้ยวายมาแถวสามเอาลายจ้าอักษรเขียวอุ้ยสวยงาม90 บาท อุ้ย106 บาทนะจ๊ะตามเมื่อกี้ ให้มันแจกแบบนี้สิคอมโบรัวๆขอตัวเยอะๆ เกมพักนี้ค่อนข้างหนืดแบบ สุดยอด อ้าวไปไหลไปจะอุ้ยสวย แถวสาม หูยเสียดายทั้งวายทั้ง scatter วายลงไหลฟืบ18 บาท เลยเว้ย5 รอบสุดท้ายแล้ว ฟืบไม่ รอบสุดท้าย ชืบรอบสุดท้ายไม่แจกนะถือว่าการกดออโต้ครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จอยู่เพราะว่าทุน500ได้มา 1,400 ก็ได้กำไรมาเท่าไหร่วะ900เนาะ900ก็ถือว่าได้แล้วนะจ๊ะเกือบพันแล้วเด้อถ้าไงเจ๊สวยก็พอแล้วนะเพราะว่าช่วงนี้เกมมันหนืดมันไม่ค่อยแจกก็ถ้าได้แล้วก็ควรหยุดดีกว่าไม่ดันต่อไปนะเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเสียเงินได้นะจ๊ะถ้าไงเจ๊สวยก็ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ